ไล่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 กิน
มาไล่ฟ้ากัน
ทั้งกินทั้งไล่แล้วค่ะบัดนี้
ตั้งกิน
สวัสดีค่ะ ให้น้องไปยืนไล่เต๋อ กินข้าววันนี้ค่ะป๊าด
ยอดผักไส้
ตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง ขออนุญาตให้เบิ่งก่อน
ยอดผักไส้จ้ะ เอาละ ยกไปอีกละ
เออ ตำถาด ตำถาดค่ะ บ่แม่นตำบักหุ่งเด้อค่ะ
ยกไปอีกละ
อันนี้เอิ้นตำถาดให้เพิ่นเบิ่งนำจ้ะ มาสนค่ะ เออ เอากิน
จะลืมเลย
แซ่บบ่ส้น กินได้บ่เนี่ย กินได้แม่นบ่ แม่ส้นลาวก็สู้ค่ะ เผ็ดลาวก็สู้คือกัน บ่เผ็ดปานใด เผ็ดพอดี
อยากกินเนาะ
มันสิมานำปลาหมึกเด้บัดนี้ แมงวันน่ะ ไข่เจียวไข่มดแดงก็แซ่บค่ะ นี่ค่ะ กินเลย ผัดอันนี้อิหยังก่อ ผัดดอกกะหล่ำค่ะ ผัดดอกกะหล่ำก็เป็นตาแซ่บ มากินข้าวด้วยค่ะ
ใช่ ใช่ ยายมันตัวอิ่มละ
บ่ได้ป้าพรไปเบิ่งนะ อ้วน อยู่ไส
ใช่ล่ะ
อยู่ใต้เตียง
เฮ้ยเลย
คือแล้วตำบักหุ่ง
มีหมูยอด้วยนะเนี่ย มันว่า
ป๊าด
อันนั้นมันไข่เจียว
ตำบักหุ่งเรื่องผิดแล้วเนี่ย
นี่แม่ปลาหมึกอ่ะ จะเหยื่อเด้อ
ตักให้
ยังก็ยาย คั่วได้แล้ว ถ้าบ่มีบักพริก เจ้าคือไปคั่วก่อนอาบน้ำอ่ะ เดี๋ยวข้อยคั่วเองเลยนะ
ตำบักหุ่งแซ่บคัก
ไอ้ตำวะ
แม่
หาได้ตำคือแซ่บแต่ไม่ต้น
ตักได้บ่
ได้ หาได้ตำคือแซ่บแล้วอ่ะ
แซ่บคักก็ดี
กินกูออกจากปากไว้
ส่วนตำบักหุ่งจะต้องกินน้ำมันนี่กับหมู ค่ะ
กินข้าวคำน้อยลงแล้ว
แม่ แต่ว่ากับใหญ่คือเก่า
เพราะว่าลดความอ้วน
ผักใหญ่คือเก่า
แม่เจ้าผักกระถินบ่เนี่ย
บ่
ยำบ่
ขออภัยค่ะ กินไปนำ ไล่แมงวันไปนำค่ะ
แมงวันหลาย
แมงวันหลายค่ะ
ได้มึงเบิดจ้า มึงได้
ช้อนก็บ่สู้มือดอก
ช้อนก็บ่สู้มือ ผัดดอกใส่หมูแล้วบ่สนใจเลย
แม่น พากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแซ่บ มันก็ลวกเนาะ แซ่บ
เด้อ นี่แล้วบ่เผ็ด
ได้แล้วส้ม ยำได้ปะ
ได้ ผัดจนหมด ซื้อยังคือบ่ได้
บ่ถึง
ไปบ่ถึง
กินคำน้อยลงละ
คำน้อยนี่
พอลดความอ้วน
ก็น้อยสำหรับแม่นะ น้อยสำหรับแม่ แต่ว่าใหญ่อยู่คือเก่า โอ้ คือน้อยแท้ เบิ่งคำน้อยๆ
น้อยก็ซ่างต่อ เฮาได้เทื่อเดียว มันได้สี่เทื่อ
น้อยลงแล้วก็ยังเป็นสองเทื่อเฮาอยู่ได้ว่าติเนาะส้น แซ่บค่ะ
เลยบ่ตอนตัก
มันก็ดูอยู่แล้วก็เลยบ่
จ้า พัสดุมาส่ง แม่ไล่แมงวัน ส่วนไล่แมงวัน
เนี่ยมันตอมนี่ไง
กิน จะได้ยืนไล่พัน ไล่แมงวันไปนำ
กินอะไรแมงวัน ค่ะ
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ <laughs> ได้แล้วแม่ ขอบคุณค่ะ